สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน 30 ประโยคภาษาจีนเรื่องการถามทางและการบอกทางค่ะ เริ่มที่คำศัพท์นะคะ 问路 问路 แปลว่าถามทาง 问แปลว่าถาม ลู่แปลว่าถนน 问路ก็จะแปลว่าถามทาง 指路 指路 แปลว่าบอกทาง จื่อแปลว่าชี้ ลู่แปลว่าทาง จื่อลู่ก็จะแปลว่าบอกทาง ประโยคคำถามที่หนึ่ง请问地铁站在哪里请问地铁站在哪里แปลว่าขอถามหน่อยสถานีรถไฟใต้ดินอยู่ที่ไหนคะ请问แปลว่าขอถามหน่อย请แปลว่ากรุณา问แปลว่าถาม请问ก็คือขอถามหน่อย เป็นการพูดเพื่อแสดงถึงความมีมารยาทค่ะ ในกรณีที่เราจะถามคำถามคนอื่น และอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบคำถามเรา เราควรที่จะใช้ว่า请问地铁站地铁站แปลว่าสถานีรถไฟใต้ดิน在แปลว่าอยู่哪里แปลว่าที่ไหน在哪里ก็คืออยู่ที่ไหน请问地铁站在哪里ก็จะแปลว่าขอถามหน่อยสถานีรถไฟใต้ดินอยู่ที่ไหนคะคำตอบของประโยคที่หนึ่ง从这里直走到十字路口，然后往右拐，地铁站在左边。从这里直走到十字路口，然后往右拐，地铁站在左边。แปลว่าจากที่นี่ตรงไปถึงสี่แยก หลังจากนั้นเลี้ยวขวา สถานีรถไฟใต้ดินอยู่ด้านซ้าย 从แปลว่าจาก这里แปลว่าที่นี่直走แปลว่าตรงไปเต้าแปลว่าถึง十字路口แปลว่าสี่แยก然后แปลว่าหลังจากนั้น往右拐แปลว่าเลี้ยวขวา地铁站ก็คือสถานีรถไฟใต้ดิน在แปลว่าอยู่左边แปลว่าด้านซ้าย从这里直走到十字路口，然后往右拐，地铁站在左边ก็จะแปลว่าจากที่นี่ตรงไปถึงสี่แยก หลังจากนั้นเลี้ยวขวาสถานีรถไฟใต้ดินอยู่ด้านซ้าย ประโยคที่สอง请问巴士站在哪儿请问巴士站在哪儿แปลว่าขอถามหน่อย ป้ายรถประจำทางอยู่ที่ไหนคะ请问ก็คือขอถามหน่อยค่ะ巴士站แปลว่าป้ายรถประจำทาง巴士ก็คือรถประจำทางหรือว่ารถเมล์在哪儿แปลว่าอยู่ที่ไหน请问巴士站在哪儿ก็จะแปลว่าขอถามหน่อยป้ายรถประจำทางอยู่ที่ไหนคะ คำตอบ直走到十字路口往右拐就到了直走到十字路口往右拐就到了แปลว่าเดินตรงไปถึงสี่แยก เลี้ยวขวาก็ถึงแล้วจื้อโจแปลว่าเดินตรงไป เต้าแปลว่าถึง สือจื้อลู่โขแปลว่าสี่แยกหรือว่าทางแยก หว่างโย่กวายแปลว่าเลี้ยวขวา จิ้วแปลว่าก็ เต้าแปลว่าถึง เหลอแปลว่าแล้วจื้อโจเต้าสือจื้อลู่โขหวังโย่กวายจิ้วเต้าเหลอก็จะแปลว่าเดินตรงไปถึงสี่แยกเลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว ประโยคที่สาม请问机场离这远吗请问机场离这远吗แปลว่าขอถามหน่อย สนามบินห่างจากที่นี่ไกลไหม请问แปลว่าขอถามหน่อยจี้ฉางแปลว่าสนามบินหลีแปลว่าห่างจากเจ้อแปลว่าที่นี่หยวนแปลว่าไกลมะแปลว่าไหม请问机场离这远吗ก็จะแปลว่าขอถามหน่อยสนามบินห่างจากที่นี่ไกลไหม คำตอบ不远大概3公里不远大概3公里แปลว่าไม่ไกลประมาณ3กิโลเมตรปู้แปลว่าไม่หยวนแปลว่าไกลปู้หยวนก็คือไม่ไกลต้าใกล้แปลว่าประมาณซานแปลว่า3กงหลี่แปลว่ากิโลเมตรต้าใกล้ซานกงหลี่ก็คือประมาณ3กิโลเมตรปู้หยวนต้าใกล้ซานกงหลี่ก็คือไม่ไกลประมาณ3กิโลเมตร ประโยคคำถามที่4请问这里离药店多远请问这里离药店多远แปลว่าขอถามหน่อย ที่นี่ห่างจากร้านขายยาไกลแค่ไหน请问ก็คือขอถามหน่อย这里แปลว่าที่นี่หลีแปลว่าห่างจาก药店แปลว่าร้านขายยาตัวหยวนใช้ในการถามระยะทางว่าไกลแค่ไหน请问这里离药店多远ก็จะแปลว่าขอถามหน่อย ที่นี่ห่างจากร้านขายยาไกลแค่ไหน คำตอบ不远往前走下一个三岔路口就是不远往前走下一个三路口就是แปลว่าไม่ไกล เดินตรงไป สามแยกข้างหน้าก็ใช่แล้วปู้แปลว่าไม่หยวนแปลว่าไกลปู้หยวนก็คือไม่ไกลหว่างเฉียนโจก็จะแปลว่าเดินตรงไปเซี่ยอีเก้อก็จะแปลว่าข้างหน้าซานชาลู่โขแปลว่าสามแยกจิ้วแปลว่าก็ซื่อแปลว่าเป็นแปลว่าคือแปลว่าใช่ปู้หยวนหว่างเฉียนโจวเซี่ยอีเก้อซานชาลู่โขจิวซื่อก็จะแปลว่าไม่ไกลเดินตรงไปสามแยกข้างหน้าก็ใช่แล้ว ประโยคที่ห้า你家离学校多远你家离学校多远แปลว่าบ้านคุณห่างจากโรงเรียนไกลแค่ไหนหนีแปลว่าคุณเจียแปลว่าบ้านหนีเจียก็คือบ้านคุณหลีแปลว่าห่างจากเฉียเซี่ยวแปลว่าโรงเรียนตัวหยวนก็คือไกลแค่ไหนหนีเจียหลีเฉียเซี่ยวตัวหยวนก็จะแปลว่าบ้านคุณห่างจากโรงเรียนไกลแค่ไหน คำตอบประโยคที่ห้า走路五分钟就到了走路五分钟就到了แปลว่าเดิน5นาทีก็ถึงแล้วโจลู่แปลว่าเดินอู่แปลว่า5เฟินจงแปลว่านาทีอู่เฟินจงก็คือ5นาทีจิ้วแปลว่าก็เต้าแปลว่าถึงเหลอะแปลว่าแล้วโจลู่อู่เฟินจงจิ้วเต้าเหลอก็จะแปลว่าเดิน5นาทีก็ถึงแล้ว ประโยคคำถามที่6火车站离机场近吗火车站离机场近吗แปลว่าสถานีรถไฟห่างจากสนามบินใกล้ไหมหัวเชอจ้านแปลว่าสถานีรถไฟหลีแปลว่าห่างจากจี้ฉางแปลว่าสนามบินจิ้นแปลว่าใกล้มะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถามหัวเชอจ้านหลีจี้ฉางจิ้นมาก็จะแปลว่าสถานีรถไฟห่างจากสนามบินใกล้ไหม คำตอบ火车站离机场开车10分钟火车站离机场开车10分钟แปลว่าสถานีรถไฟห่างจากสนามบินขับรถ10นาทีหัวเชอจ้านแปลว่าสถานีรถไฟหลีแปลว่าห่างจากจี้ฉางแปลว่าสนามบินไคเชอแปลว่าขับรถสือแปลว่า10เฟินจงแปลว่านาทีสือเฟินจงก็คือ10นาทีหัวเชอจ้านหลีจี้ฉางไคเชอสือเฟินจงก็จะแปลว่าสถานีรถไฟห่างจากสนามบินขับรถ10นาที ประโยคคำถามที่ 7打扰下洗手间在哪里打扰下洗手间在哪里แปลว่าขอรบกวนหน่อย ห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะ打扰แปลว่ารบกวน打扰下ก็คือขอรบกวนหน่อย洗手间แปลว่าห้องน้ำ在แปลว่าอยู่哪里ก็คือที่ไหน洗手间在哪里ก็จะแปลว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหน เวลาเราจะรบกวนคนอื่นหรือว่าสอบถามคนอื่นนะคะ เราก็สามารถใช้ว่า打扰下แล้วก็ประโยคคำถามที่เราจะถามค่ะ จากตัวอย่างประโยคก็คือ打扰下洗手间在哪里ก็จะแปลว่าขอรบกวนหน่อย ห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะ คำตอบของประโยคที่ 7洗手间在二楼洗手间在二楼แปลว่าห้องน้ำอยู่ชั้นสอง洗手间แปลว่าห้องน้ำ在แปลว่าอยู่二แปลว่าสองโหลแปลว่าชั้น二楼ก็คือชั้นสอง洗手间在二楼ก็จะแปลว่าห้องน้ำอยู่ชั้นสอง ประโยคคำถามที่ 8你好打扰下警察局远吗你好打扰下警察局远吗แปลว่าสวัสดีค่ะ ขอรบกวนหน่อย สถานีตำรวจอยู่ไกลไหมคะ你好แปลว่าสวัสดีค่ะ เราสามารถที่จะทักทายคนที่เราจะถามก่อนได้ค่ะ ว่า你好打扰下แปลว่าขอรบกวนหน่อย警察局แปลว่าสถานีตำรวจ远แปลว่าไกลมะแปลว่าไหม警察局远吗ก็จะแปลว่าสถานีตำรวจอยู่ไกลไหม你好打扰下警察局远吗ก็จะแปลว่าสวัสดีค่ะ ขอรบกวนหน่อย สถานีตำรวจอยู่ไกลไหมคะ ตัวอย่างคำตอบ不远往前走200米就到了不远往前走200米就到了ก็จะแปลว่าไม่ไกลเดินตรงไป200เมตรก็ถึงแล้ว不远ก็จะแปลว่าไม่ไกล往前走ก็จะแปลว่าเดินตรงไปเหลี่ยงแปลว่า2ป่ายแปลว่าร้อยเลี้ยงป่ายก็คือ200หมี่แปลว่าเมตรเลี้ยงปายหมี่ก็คือ200เมตรจิ้วแปลว่าก็เต้าแปลว่าถึงเหลอะแปลว่าแล้วผู้หยวนหว่างเฉียนโจวเลี้ยงปายหมี่จิ้วเต้าเหลอก็จะแปลว่าไม่ไกลเดินตรงไป200เมตรก็ถึงแล้ว ต่อมาประโยคคำถามที่ 9现在我们在哪里现在我们在哪里ก็จะแปลว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนคะ现在แปลว่าตอนนี้หรือว่าขณะนี้我们แปลว่าพวกเรา在แปลว่าอยู่哪里ก็จะแปลว่าที่ไหน现在我们在哪里ก็จะแปลว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนคะ คำตอบ我不知道我不是这里的人我不知道我不是这里的人แปลว่า ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่ใช่คนที่นี่我แปลว่าฉัน不แปลว่าไม่知道แปลว่ารู้我不知道ก็คือฉันไม่รู้เหมือนกัน我不是不是แปลว่าไม่ใช่这里แปลว่าที่นี่的แปลว่าของ人แปลว่าคน我不知道我不是这里的人ก็จะแปลว่า ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่ใช่คนที่นี่ ประโยคคำถามที่10请问邮局怎么走请问邮局怎么走แปลว่าขอถามหน่อย ไปรษณีย์ไปอย่างไรคะ请问ก็คือขอถามหน่อย邮局แปลว่าไปรษณีย์怎么แปลว่าอย่างไร走แปลว่าเดิน怎么走ก็จะแปลว่าไปอย่างไร请问邮局怎么走ก็จะแปลว่า ขอถามหน่อยไปรษณีย์ไปอย่างไรคะ เวลาเราอยากจะถามว่าสถานที่นั้นไปอย่างไร เราก็จะสามารถถามได้ว่าสถานที่ตามด้วย怎么走ค่ะ อย่างตัวอย่างประโยคนี้ก็คือ请问邮局怎么走ก็จะแปลว่า ขอถามหน่อยไปรษณีย์ไปอย่างไรคะ คำตอบประโยคที่10往前走过了学校往右拐邮局在你的左边往前走过了学校往右拐邮局在你的左边แปลว่าเดินตรงไป ผ่านโรงเรียน เลี้ยวขวา ไปรษณีย์อยู่ด้านซ้ายของคุณ往前走ก็จะแปลว่าเดินตรงไป 过แปลว่าผ่าน 了แปลว่าแล้ว学校แปลว่าโรงเรียน往右拐ก็คือเลี้ยวขวา邮局ก็จะแปลว่าไปรษณีย์在แปลว่าอยู่你แปลว่าคุณ的แปลว่าของ左边ก็จะแปลว่าด้านซ้าย往前走过了学校往右拐邮局在你的左边ก็จะแปลว่า เดินตรงไป ผ่านโรงเรียน เลี้ยวขวา ไปรษณีย์อยู่ด้านซ้ายของคุณ ประโยคคำถามที่11请问附近有没有医院请问附近有没有医院แปลว่าขอถามหน่อย แถวนี้มีโรงพยาบาลหรือไม่คะ请问ก็คือขอถามหน่อย附近ก็คือแถวนี้หรือว่าบริเวณนี้有没有ก็คือใช้ในประโยคคำถามว่ามีหรือไม่มี医院แปลว่าโรงพยาบาล请问附近有没有医院ก็จะแปลว่า ขอถามหน่อยแถวนี้มีโรงพยาบาลหรือไม่คะ คำตอบประโยคที่11 有直走到红绿灯向右转医院在马路对面有直走到红绿灯向右转医院在马路对面แปลว่า มี เดินตรงไปถึงไฟจราจร เลี้ยวขวา โรงพยาบาลอยู่ตรงข้ามถนน 有ก็จะแปลว่ามี 直走ก็คือเดินตรงไป 到แปลว่าถึง 红绿灯ก็คือไฟจราจรค่ะ 向右转ก็จะแปลว่าเลี้ยวขวา 医院ก็คือโรงพยาบาล 在แปลว่าอยู่ 马路ก็จะแปลว่าถนน 对面ก็คือตรงข้าม 有直走到红绿灯向右转医院在马路对面ก็จะแปลว่า มี เดินตรงไปถึงไฟจราจร เลี้ยวขวา โรงพยาบาลอยู่ตรงข้ามถนน ประโยคคำถามที่ 12请问附近有酒吧吗请问附近有酒吧吗แปลว่าขอถามหน่อย แถวนี้มีบาร์ไหมคะ请问ก็คือขอถามหน่อย附近ก็คือแถวนี้หรือว่าบริเวณนี้有แปลว่ามี 酒吧ก็คือบาร์หรือว่าร้านเหล้า 吗แปลว่าไหม请问附近有酒吧吗ก็จะแปลว่า ขอถามหน่อย แถวนี้มีบาร์ไหมคะ คำตอบของประโยคที่ 12你直走在第二个三岔路口就到了你直走在第二个三岔路口就到了แปลว่าคุณตรงไป ที่สามแยกที่สองก็ถึงแล้ว你แปลว่าคุณ直走แปลว่าตรงไป在แปลว่าที่第二个ก็คือที่สอง三岔路口แปลว่าสามแยกจิ้วแปลว่าก็ เต้าแปลว่าถึง เหลอะแปลว่าแล้ว你直走在第二个三岔路口就到了ก็จะแปลว่า คุณตรงไป ที่สามแยกที่สองก็ถึงแล้ว ประโยคคำถามที่ 13你好你知道去图书馆怎么走吗你好你知道去图书馆怎么走吗แปลว่า สวัสดีค่ะ คุณรู้ว่าไปห้องสมุดไปยังไงไหมคะ你好ก็คือเป็นการทักทายว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ你แปลว่าคุณ知道แปลว่ารู้去แปลว่าไป图书馆ก็จะแปลว่าห้องสมุด怎么走ก็คือไปยังไง หรือว่าไปอย่างไร มะแปลว่าไหม你好你知道去图书馆怎么走吗ก็จะแปลว่า สวัสดีค่ะ คุณรู้ว่าไปห้องสมุดไปยังไงไหมคะ คำตอบ前面的十字路口往右转就是了。前面的十字路口往右转就是了แปลว่าสี่แยกด้านหน้า เลี้ยวขวาก็ใช่แล้ว前面ก็คือด้านหน้าหรือว่าข้างหน้า เตอะแปลว่าของ十字路口ก็จะแปลว่าสี่แยก往右转ก็จะแปลว่าเลี้ยวขวาจิ้วแปลว่าก็ซื่อแปลว่าใช่เหลอแปลว่าแล้ว前面的十字路口往右转就是了ก็จะแปลว่าสี่แยกด้านหน้าเลี้ยวขวาก็ใช่แล้ว ประโยคคำถามที่14请问附近哪有面包店请问附近哪有面包店แปลว่าขอถามหน่อย แถวนี้ที่ไหนมีร้านขนมปังคะ请问ก็คือขอถามหน่อย附近ก็คือแถวนี้หรือว่าบริเวณนี้หนาแปลว่าไหนโหยแปลว่ามีเมี่ยนเปาเตี้ยนก็คือร้านขนมปัง请问附近哪有面包店ก็จะแปลว่าขอถามหน่อยแถวนี้ที่ไหนมีร้านขนมปังคะ คำตอบ附近没有面包店附近没有面包店แปลว่าแถวนี้ไม่มีร้านขนมปัง附近ก็คือแถวนี้没有ก็คือไม่มี面包店ก็จะแปลว่าร้านขนมปัง附近没有面包店ก็จะแปลว่าแถวนี้ไม่มีร้านขนมปัง ประโยคคำถามที่15请问曼谷大学在哪里请问曼谷大学在哪里แปลว่าขอถามหน่อย มหาวิทยาลัยกรุงเทพอยู่ที่ไหนคะ请问ก็คือขอถามหน่อยม่านกูต้าเฉวยก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพม่านกูแปลว่ากรุงเทพต้าเฉวยก็คือมหาวิทยาลัยม่านกูต้าเฉวยก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพจ้ายแปลว่าอยู่หนาหลี่ก็คือที่ไหน请问曼谷大学在哪里ก็จะแปลว่าขอถามหน่อย มหาวิทยาลัยกรุงเทพอยู่ที่ไหนคะ คำตอบ从这里直走100米，向右转，曼谷大学在你的前面。从这里直走100米，向右转，曼谷大学在你的前面แปลว่าจากที่นี่เดินตรงไป100เมตร เลี้ยวขวา มหาวิทยาลัยกรุงเทพอยู่ด้านหน้าของคุณฉงแปลว่าจากเจ้อหลี่แปลว่าที่นี่จื้อโจก็จะแปลว่าเดินตรงไป อีแปลว่า1ป่ายแปลว่าร้อย อีป่ายก็คือ100หมี่แปลว่าเมตร一百米ก็คือ100เมตรเซี่ยงโย่จวนก็จะแปลว่าเลี้ยวขวาม่านกูต้าเฉวยก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพจ้ายแปลว่าอยู่หนีแปลว่าคุณเตอะแปลว่าของเฉียนเมี่ยนก็คือด้านหน้า从这里直走100米向右转曼谷大学在你的前面ก็จะแปลว่าจากที่นี่เดินตรงไป100เมตรเลี้ยวขวา มหาวิทยาลัยกรุงเทพอยู่ด้านหน้าของคุณ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ 30 ประโยคภาษาจีน การถามทางและการบอกทางค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม เซี่ยเซี่ยต้าเจียกวนขั้นซื่อผินแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ